အလုံးကိစ္စရမှာပဲဒီကြောင်းတက်လို့ရှိရင်လည်းဒီကေတမတို့ခွင့်ပြုတာရှင်တောင်းတာဘူးလိုမျိုးလိုရှိတယ်ပေါ့เนาะဒီအချိန်မှာဆိုဒီလာဆိုတဲ့လုံးလေးနဲ့ခမတို့တုံးကြတယ်ဘာမျိုးကိုဘယ်လိုမျိုးတုံးလို့ရမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးရည်ကြကြာရအောင်ပါเนาะ สวัสดีค่ะนิงลาว่าชื่อจะมาการออกไปจากท่านต่อจานั้นเนนงเล็กสี่สยมาอาจจะน้ำเียนเล็กๆไปจะมาการบิบิโอันมาจะดูช่นนี่ลาลูกอเด็กน้องเเลยเดยบอเนาะดาวูเท่าหนูมาเป็นดวงเลยอดีสแกนน้องหูจะมาการปรับเพ่นรู้ดีแต่บิบรูไมื่อเ่อนร้ยเลยจะมารูเอ่ออไรก็รช้มาเลยที่จ้ดชนเนาะป่มกมาดูคุยดีได้คนทา้ายมีเลยฉีบอเนาะดีทีมาสดีลาสูจะเดินลงนี้เนี่ยจะมาดูโตงใจ အဲ့မျိုး overheard မြို့တောင်းလုံးရမယ်လေဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးရည်ညွှန်းကြရအောင်ပါနော်။ Okay la ket la ket လောက်ကိいいုဒီပူလာဒိစာနဲ့ခွင့်ယူခြင်းနဲ့အကမှာ la ket လို့သုံးပါလေ။ဒီမှာကကျွန်တော်တို့ကအာတောင်းနေခွင့်တောင်းနေဆိုတဲ့အချိန်မှရှိမှာ။ခောဆိုတဲ့စကားလုံးလေးထည့်ပြီးတော့တွုံးလို့ရပါလေ။ခောပြန်မာလိုခောဆိုတဲ့အတန်မှတ်ပါနေမျိုးခော la ket ส่วนงนี้ปุยปุระคนตีบ้าตุยวตางนาบางอลาเก็บหนึ่งวันค่ะหนึ่งวันสวัเดีย็ตัวเดียวไปอลาเก็บหนึงวันค่ะคนตียปุยปุระคนตีแยะปีบ้าสองวันจะไหนเย่เี็บไหนบ่เนาะลาเกตบถูปุยปุระคนเดียวไปลาปุยปุยตุวเดกยวจะมาลูกมามก้ามหนาวเดียวไปลาปุยวะม่มก้ามลูกคนอยู่แลาวเดียวไปพอลาปุยมีมก้ามลูกคนดีบ้า ลาผัดร้อนผักร้อนสวนลูกตะข่วนอยู่เยวบามาลูกอ้งางานนี้ดิโกมันมีมาดูอันเด้างานเี้นงีนโลกตะข่นเป็ล้าใหญ่ที่ดูกองเซมนี้ดีชิบเนี่ยบ่เนาะเอ้ยลูกตะข่นห so ัวใจเนาะลาแัดร้อนรืเปล่าเนี่ลาผัดร้อนโอเคนอกข่วนหัวใจเนาะลาออกลาออกลาออกว่าลกตวรไดลูกค่รดูเยวบาย မခေါ်ဆွဲဆက်တဲ့လုံနဲ့တက်ပြီးတော့ကြတော့လောက်ွှတ်ခွန့်ပေးပါဒီလိုပုံစံမျိုးလုပ်လို့ရပါတယ်ခေါ်လားអော် ᱱᱩᱪᱚ ခွန့်ပေးပါតាមនេះ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱫᱤ ᱞᱟ ᱥᱚᱨᱮ ᱡᱟᱠᱟ ᱞᱚᱱ ᱱᱮ ᱛᱟᱴᱟ ᱛᱤ ᱨᱚᱡᱟ ᱛᱚᱸ ᱛᱟ တ် ᱞᱮᱢᱮ ᱠᱷᱩᱱ ᱛᱟᱸ ᱛᱟ တ် ᱞᱮᱢᱮ ᱱᱩ ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱟᱴᱟ ᱵᱤডিও ᱞᱤ ᱫᱤ ᱢᱟ ᱪᱚᱢᱟᱨᱚ ᱠᱮᱱ ᱯᱤᱭᱚ ᱛᱤ ᱡᱟ ᱵᱟᱢᱮ ᱥᱮ ᱛᱤ ᱫᱮ ᱱᱩ ᱪᱚᱢᱟ ᱱᱟᱠ ᱵᱤ ᱯᱤ ᱵᱤ ᱚ ᱯᱷᱟᱭ ᱞᱤ ᱨᱤ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱛᱟ တ် ᱮ ᱪᱚᱢᱟ ᱱᱮ ᱟᱹᱰᱩ